ตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาแตกตอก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 แตกชูวับชูวับแตกตอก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 แตกลานลานลาแตกตอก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 แตกชูวับชูวับแตกตอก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 แตกลานลานลาแตกตอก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 แตกชูวับ
ฝีมือใคร
สาวมนจ้า
ฝีมือสาวมน น้ำยาแบบบ้านเขาเลย เอ้า คักแท้ๆ น้ำข้าวปุ้นนี่
สดเลยแหละ
กินแล้วก็ติดใจเบิ่งแน่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดเลยนี่ พอดี มันต้องแบบนี้แหละน้ำยาพี่น้อง มันแซ่บ
แซ่บเลย
แซ่บแม่นบ่
แม่น มันหวานเด้
กินลองเบิ่งน้ำข้าวปุ้นทางนี้
อยากกินข้าวปุ้น ตีนไก่เจ้าอีกเด้แม่ คืออยาก
ตีนไก่ มื้อหน้าจั่งเฮ็ดกิน ปุ้นน้ำตีนไก่ ซื้อปลานิลมาเฮ็ด
อันนั้นคืออยากกินอยู่ บ่ได้กินโดนแหละของเจ้านะ
สาวมนแล้วบอกว่าอยากเฮ็ดอยู่เด้ แล้วก็สิเฮ็ดอยู่ มื้อหน้าเฮ็ดข้าวปุ้นกินแล้วว่า
ลองฝีมือเจ้าก่อน อยากให้เจ้าเฮ็ด
เออ แม่เฮ็ดก็ได้
เพราะว่าเฮามักฝีมือเจ้ามันแซ่บ
แม่สิเฮ็ดให้กิน
แต่เรื่องกับข้าวเนี่ย ไม่ ถ้าสิเอาอีหลีก็ได้ได้ เปิดร้านได้พุ้นแหล้วข่อยนะ
No, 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 no.